ประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆของไลออนสากลภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับโครงการแข่งขันตอบคำถามในหนังสือสารานุกรมไทยครั้งที่ ยี่สิบหก หลายคนทุ่มเทผลักดันเพื่อที่จะทำให้กิจกรรมนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการที่ได้กำหนดเอาไว้ และวันนี้ทุกคนจะได้ภาคภูมิใจ ทุกคนจะได้เห็นความสำเร็จของโครงการนี้ดำเนินการมาและจบลงด้วยดี จะเป็นวันที่เราเห็นความสามารถของเด็กที่มีพฤติกรรมรักการอ่าน ความรู้ที่เหนือกว่าเด็กทั่วๆไป และทักษะในการสื่อสารของเด็กแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน จนกระทั่งเราเองเอามาต่อยอด มีลักษณะที่ใกล้เคียงกับเด็กที่แสดงออกมาด้วยเช่นเดียวกัน และกิจกรรมนี้ครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีอย่างพวกเราไลออนทุกคน ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมวันนี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ทุกคนจะต้องตรวจ เอ็น ที เค และส่งผลของการตรวจ เอ็น ที เค เข้าก่อนที่จะร่วมกิจกรรมทุกคน และอีกหนึ่งกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับวิ่งเฉลิมพระเกียรติ Cross Country อ่างพวงของแผ่นดิน สืบสานพระราชนิทานครั้งที่หนึ่ง งานนี้ผลักดันโดยสโมสรไลออนหัวหิน และสมาชิกสโมสรไลออนในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อที่จะสืบสานพระราชนิทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เพื่อที่จะต่อยอดพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นแหล่งอนุรักษ์ธรรมชาติ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ให้เป็นจุดแข่งขันของกีฬาทางน้ำในระดับนานาชาติ และที่สำคัญเลยเป็นพื้นที่ต้นน้ำเพื่อที่จะได้นำน้ำนี้ต่อยอดไปสู่กิจกรรมของเกษตรกรรมต่อไป กิจกรรมนี้จะทำให้องค์กรไลออนสากลได้ลงสู่พื้นที่ และชุมชนในพื้นที่แห่งนั้นจะมีความรู้จักและเข้าใจเกี่ยวกับกิจกรรมขององค์กรไลออนมากยิ่งขึ้น ของเราเพียงแต่ให้กำลังใจสนับสนุนและร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้ที่คณะกรรมการจัดงานได้ทุ่มเทเพื่อที่จะทำให้กิจกรรมนี้ประสบความสำเร็จได้ เพียงแค่ท่านร่วมลงทะเบียนเข้าวิ่ง หรือหลายท่านบอกว่าไม่สามารถที่จะร่วมกิจกรรมนี้ได้ ท่านก็ยังได้รับของที่ระลึกพิเศษจากคณะกรรมการจัดงานครั้งนี้อีกด้วย เราจะสนับสนุนและช่วยเหลือในวิธีไหนและแนวทางไหนบ้าง เพื่อที่จะทำให้คณะกรรมการจัดงานมีกำลังใจ และพร้อมที่จะสรรสร้างกิจกรรมดีๆ มอบสู่ชุมชนต่อไป ขอขอบคุณสมาชิกไลออนทุกคนที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้น สวัสดี